สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับน้องแน็ตนะครับน้องแน็ตณิชาอรนะครับจินดาพลนะครับคือเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ แข่งขันไปนะฮะหญิงเดี่ยวนะครับเรา พลาดท่าไปนิดเดียวเองนะครับแค่ ไม่กี่แต้มนะสองเซตรวด <laughs> นะครับน้องแน็ต รู้สึกยังไงบ้างครับที่ตอนที่เราแพ้ไปเซตแรกเนี่ยแล้วเซตที่สองเนี่ยเราคิดว่าเราจะ มีแผนหรือเทคนิคในการที่จะพิชิตเขายังไงเนี่ยเรามีแผนการยังไงบ้างครับ
ก็ตอนเกมแรกค่ะ ตอนแรก พูดถึงเกมแรกอะเกมแรกก็เหมือนว่าก็ไล่ไล่กันไปอะไรเงี้ยแล้วทีนี้เหมือนว่าเหมือนเขาเริ่มแต้มเริ่มห่างอะไรเงี้ยหนูก็เลยเหมือนว่าลองเปลี่ยนเกมดูอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เริ่มไล่ไปได้ไปดิวได้ แต่ว่าก็พลาดไปแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย
อ่า
พอเกมสองก็เหมือนว่าเออเอาใหม่ไม่เป็นไรพยายามเปลี่ยนเกมอีกคือเหมือนว่าคือเหมือนฝั่งนู้นนะเขาก็แบบแน่นและแบบเหมือนพยายามจะจี้หนูแบบว่าให้ถึงมุมนู้นมุมนี้มุมนี้แต่แบบคือไม่ได้เอาตายที่ลูกลูกบุกแต่เหมือนว่าเขาจะพาหนูวิ่งแบบไปจนแบบ
อ่า
มุมหลังมุมนู้นมุมนี้ให้ให้วิ่งไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วคือหนูก็แบบพยายามเปลี่ยนเกมแบบว่า
อืม ลากไปเรื่อยอ่าลากไปอ่า อ่า
คือเหมือนเปลี่ยนหาจุดตรงนั้นให้ได้อะเพื่อที่จะแบบมาเอาแต้มอะไรเงี้ยแต่คือเหมือนเหมือนว่า
ครับ อ่า
เหมือนวันนี้เขาก็แน่นจริงๆอะแบบใช่ก็เหมือนว่าเยาะวันนี้แบบ
ก็แน่นอืมอืมอืม
เป็นวันของเขาจริงๆอะไรเงี้ยใช่
ก็แน่นนะฮ่าฮ่า แล้วเราเคยเจอเขามาก่อนไหมครับคนไม่เคยนะฮะ
ไม่เคยไม่เคยแต่เคยเห็นเขาตีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออคนนี้ก็แบบเหมือน
อ่า
ใช่แบบโอเคเลยอะถือว่าแน่นใช้ได้เลยอะค่ะ
อ่า คุยกับโค้ชนะโค้ชโต้งก็พยายามพยายามที่จะ บอกให้เราแบบ บอกให้เราแบบกล้าๆหน่อยเนาะเห็นก็บอกให้เรากล้าๆนิดหนึ่งนะครับอ่า
มั่นใจในการออกลูกอะไรเงี้ยอยากตีอะไรตีไปเลยไม่ต้องมีแบบว่าคิดมากอะไรเงี้ยทำเต็มที่ไปเลยอะไรเงี้ยเพราะว่านี่ก็เหมือนว่าเออเข้าชิงแล้วก็เหมือนว่าประสบความสำเร็จแล้วแต่เหมือนว่า
อ่า ใช่ครับ อ่า
ทำตรงนี้ให้แบบเต็มที่ก่อนอะไรเงี้ยแพ้ชนะมันเอามาว่ากันทีหลังอะไรเงี้ยแล้วค่อยมาแก้เกมแล้วก็เริ่มเอาใหม่รอบหน้า
อ่า ของน้องแน็ตนี่คือตอนนี้อยู่ที่อันดับที่ไหนของโลกนะครับ
ตอนนี้ยี่สิบสี่ของโลกค่ะ
อ่ายี่สิบสี่นะ
ค่ะ
อ่าแล้วของญี่ปุ่นนี่เขาติดอันดับไหมฮะ
ก็ตอนนี้น่าจะไล่ๆกันอยู่อะค่ะแต่ถ้าหลังๆรายการนี้เขาน่าจะแซงอะค่ะเพราะเขาได้แชมป์
ไล่ๆกัน อ๋อเขาได้แชมป์อ่าไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวเราอ่ากลับไปที่เมืองไทยแล้วก็ฝึกฝนมาอ่า
ค่ะ
หนักกว่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวอ่าได้ทราบมาว่ารายการต่อไปนี่คือรายการอะไรนะครับ
เอ่อชิงแชมป์เอเชียค่ะที่ประเทศไต้หวันค่ะ
ที่ไต้หวันนะฮะก็
ค่ะ เดินทางอาทิตย์หน้า
อ่าเป็นรายการเก็บคะแนนหรือเปล่าหรือว่ารายการเก็บคะแนนด้วยใช่ไหม
ค่ะไป เก็บคะแนนค่ะชิงแชมป์เอเชีย
อ่าฮะ
ค่ะ
เราคิดว่าเนี่ยแล้วเราแพ้วันเนี้ยสักวันหนึ่งเรากลับมาเพื่อที่จะเอาชัยชนะเนี่ยน้องแน็ตมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ เหมือนว่าก็มั่นใจขึ้นนะคะว่าแบบเออตัวเองเริ่มเหมือนว่าพัฒนาฝีมือขึ้นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเริ่มเหมือนว่าไต่มาทีละขั้นทีละขั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ก็จะทำทำเต็มที่พัฒนาไปทีละก้าวทีละก้าวอะไรเงี้ยแบบแบบไม่ไม่ได้ก้าวกระโดดมากเลยแบบค่อยๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยอย่าไม่แบบฟิกมากอะไรเงี้ย
อ่า อ่า ครับอ่าดีนะวันนี้นะกองเชียร์คนไทยก็ไม่ค่อยมีนะแต่อาศัยคนต่างชาติก็เชียร์เรานะอ่า ตอนที่เราเล่นเสร็จเนี่ยนะครับแล้วก็เราไหว้อะเราไหว้คนดูเนี่ยอ่าอันนี้คือเราเป็นมารยาทของไทยนะอยากทราบว่ามีใคร มีใครแบบว่าสอนเรามาใช่ไหมเป็นเป็นรุ่นพี่หรือเป็นโค้ชหรือเป็น
ก็เหมือนก็ไม่ได้มีใครสอนค่ะก็แต่แบบเหมือนเหมือนมันเป็นมารยาทของไทยอะไรเงี้ยก็ให้มีได้ยินเสียงเชียร์เสียงดังเนี่ยก็แบบเอออยากจะขอบคุณทุกท่านที่แบบนั่งอยู่แต่ละมุมก็ขอบคุณเหมือนว่าขอบคุณที่ให้กำลังใจแล้วก็ส่งเสียงเชียร์ถึงแม้จะพ่ายแพ้ไปในวันนี้แต่ก็แบบยังมีคนแบบว่าเออให้กำลังใจเราอะไรเงี้ยค่ะในการสู้ครั้งต่อไปอะไรเงี้ย
อ่าฮะครับครับก็ดีนะครับก็คืออ่าพวกเรานะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะให้แรงใจแรงเชียร์ให้กับน้องแน็ตของเรานะครับรายการสโมสรนักสู้นะครับ
ค่ะ
Thai SquareTV นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับกับเด็กตัวน้อยๆแค่นี้นะครับเด็กหญิงอายุ ยี่สิบ ต้นๆแค่นี้เองนะวันนี้ก็ได้สร้างชื่อเสียงกับประเทศชาตินะครับอย่างน้อยที่สุดนะครับคนที่นี่ก็ทราบว่าคนไทยก็เล่นแบดมินตันเป็นเหมือนกันนะครับถ้าเราไม่นึกถึงจีนมาเลเซียอินโดนีเซียนะคนไทยตอนนี้ก็ตอนนี้ก็เริ่มรู้จักแล้วนะครับวันนี้ก็ คนไทยด้วยกันพวกเรานะครับก็ขอขอบคุณน้องแน็ตนะที่ได้มา แข่งขันที่นี่แล้วก็มาสร้างชื่อเสียงกับพวกเรานะครับก่อนจากกันนะครับน้องแน็ตมีอะไรฝากกับท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ก็ขอบคุณนะคะเอ่อ ผู้ชมที่อยู่ทางประเทศ ออสเตรเลีย แล้วก็ ใครที่ได้ชมนะคะ ก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจส่งแรงใจเชียร์มาตลอดนะคะ ในการแข่งขันครั้งนี้ หนูก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดต่อไปนะคะ แล้วก็จะ ตั้งเป้าหมายก็จะไปโอลิมปิกให้ได้นะคะ ให้คนอยากให้คนไทยแบบเป็นแรงใจเชียร์ให้หนูด้วยค่ะ ขอบคุณ
และนี่นะครับก็เป็นเสียงของน้องแน็ตตัวจริงเสียงจริงนะครับอยู่ที่ออสเตรเลียนี้แห่งนี้นะครับดาร์ลิงฮาร์เบอร์นะครับปีหน้าฟ้าใหม่ได้มีโอกาสมาเชียร์น้องแน็ตกันนะครับก็ขออวยพรให้น้องแน็ตนะ ขึ้นทำเนียมโลกเร็วๆแล้วก็เป็นแชมป์โลกนะให้ได้นะครับก็คือสมกับเป็นเลือดไทยนักสู้นะครับครับขอขอบคุณครับ